เดินแสแสร้งแกล้งหลั่งน้ำตาครับ
พี่ขวัญชัย
นี่คือตัวปลอมครับ
เจ้าพี่เป็นอะไรไปคะ จะมาร้องไห้ทำไม
ฟังพี่ก่อนสิเพชรลา แน่นปึ๊กเลย
หมายความว่าไง
เพชรลา ฟังพี่ก่อนเพชรลารู้ไหม ด้วยความที่น้องอยากได้ไอ้ม้าป่าตัวนั้นน่ะพี่ขวัญชัยกับขวัญเมืองเพื่อนรักวิ่งตามมันไปหวังจะจับมาให้น้องได้เชยชมแต่น้องรู้ไหม ไอ้ม้าตัวนั้นไม่ใช่ม้าธรรมดามันเป็นม้าผีแล้วตอนนี้มันฆ่าขวัญเมืองตายแล้ว ขวัญเมืองจบชีวิต
สร้างความตกใจกับพระราชธิดาเมื่อรู้ความจริงครับ ครับ
หลอกง่ายดีนางเอก
หลงเชื่อซะแล้วครับ
เจ้าพี่ขวัญชัย
นี่ รู้ไหมว่าม้าผีเนี่ยมันอันตรายมากอย่าไปอยากได้มันเลยนะ
จริงๆเหรอไหมคะเจ้าพี่
แล้วขวัญเมืองเนี่ยถูกไอ้ม้าป่ามันกัดกินเสียชีวิตไปแล้วพี่ทำไงไม่รู้เลยเนี่ย
เจ้าพี่ไหมคะ ถ้าเป็นเช่นนั้น
โอ้
หม่อมฉันไม่อยากได้ม้าป่าตัวนั้นเลยไหมคะ เจ้าพี่รีบพาหม่อมฉันไปแผ่นดินกับเจ้าพี่เถอะไหมคะ
รีบกลับเมืองพี่ก่อนเดี๋ยวมันจะตามมาฆ่าเราสองคนไปแล้วแล้วไป
และแล้วแต่ต้องหยุดครับ หยุดเพราะอะไรครับพี่น้อง ไปไม่ถูก
เออใช่ไปไม่ถูก เลยเมื่อไอ้ขวัญชัยไปทางไหนก็ไม่รู้
เป็นอะไรไหมคะเจ้าพี่
คือ เพชรลาคือ พี่เนี่ยไม่ได้กลับเมืองเสียนานแล้วตอนเนี้ย วิ่งหนีไอ้ม้าป่าจนไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้วพี่หลงทางแน่เลยพี่กลับเมืองไม่ถูกแล้ว
จำทางกลับเมืองไม่ได้
ก็ใช่ไงสิไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้างั้นไม่เป็นไรไหมคะถ้าเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวหม่อมฉันพาเจ้าพี่กลับแผ่นดินของหม่อมฉันก่อน
เมืองเพชรลาไปง่ายกว่าไปเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวม้าป่าตามมาแย่เฮ้ย
มาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เฮ้ยอย่าเข้ามา ถอยไป
ตอนนี้ขวัญชัยตัวจริงอยู่ในร่างของมาทอง
ม้าผี เนี่ยไอ้ตัวนี้มันฆ่าขวัญเมืองตาย
มา
เล่งไม่หน่อย
แม่เพชรรามาหยาดน้ำตา
ไป
ไหลนอง
อย่าเข้าไปใกล้มัน
แม่ยอดชีวิต
อย่าเข้ามานะมึง
มาผิดเจ้าของ หัวใจ
มาได้ไงวะ
ที่ต้องสงสาร
ไป
พี่มารีบหนีไป
อยากจะ
เพชรนะ
หา ให้เธอได้ยิน
กูให้ไปไง
ถูกฟ้าดิน บันดาล
เพชรลา
มารีบหนีไปเถอะ
นี่จะไปไงอีมันเนี่ยมันฆ่าขวัญเมืองตายนะ
พี่ อย่าทำร้ายเลยนะคะฉันขอร้อง
ไป ไป
ส่งสายตา
อย่าเข้าไปใกล้มัน
บอกมา ทอง
ไปพ้นหน้ากูเลย
น้ำตาน้องอาบหน้า
ระวังตัว
ออกมาจาก มาจากน้องเพชรรา
เฮ้ย
ไว้วัน
เอามา
เหมือนเคยเป็นคู่ อยู่ร่วมยา
มึง ไว้ถอยไปไง
กันทางสัญชาตญาณ
จะมาร้องอย่างนี้เหรอ
จะพี่ไหมคะ
ไม่ยอมหนีใช่ไหม
พี่ ฉันขอร้อง
เจอขวัญมือขวางหน้ากูไม่เพชรชดาเขาจะรู้ กูไม่ใช่เนื้อคู่ขอเคลียร์เพราะกลัวจะเสีย แผนการ
พี่มา
แล้วหันไปบอกแม่เพชรชดาไอ้พวก ผีโป่งม้าป่า
จะไปก่อนชาย
มันทำให้น่า สงสารของไอ้พวกนี้ มันอุตริเพราะมันชอบใช้วิชามาร สันดานไม่ดี ไปนะ ไอ้ รอพี่แป๊บนึงอย่าเข้าไปใกล้นะเว้ย
ท่านผู้ดู ก็รู้เห็น จงจำไว้เป็น ตำรา ถ้าพบคนให้ ดูหน้า
พี่มา
ถ้าจะซื้อผ้า ให้ดูนานๆท่านอย่า
เฮ้ย
ได้ไว้ใจทาง
พยศกับกูเหรอฮะ
ท่านอย่า ได้วาง
อย่าเข้าไปใกล้มัน
ใจมิตร
พอเถอะไหมคะ
เช่นผมขวัญชัยต้องเจอฤทธิ์
ไป ไม่ไหวแล้วนะ
เพราะสิ้นคิด สิ้นอ่าน
ใจเย็นไหมคะเจ้าพี่
ติดนึกเลย
ข้าขวัญเมืองนะ
ไอ้มิตร มันกลับมาคิดเผาเรือน เสียดายเพชรน้อยจะเปื้อน มาถูกไอ้เพื่อนเผาผ่าน
เฮ้ย ปล่อยพี่
พี่มารีบหนีไป
เสียดายเพชรน้อยต้องลอยเลือน
ขวัญชัย
ตกอยู่ กับเพื่อน
ไอ้หมาผี
ใจผ่าน
อ๋อเก่งกับกูใช่ไหม
เอาแล้ว
กูบอกให้หลบไม่หลบเพราะฉะนั้นมึงฆ่าเพื่อนกูกูจะฆ่ามึงปล่อยพี่ลงไป
พี่มา จะไปก่อนชัย
ไอ้ขวัญชัย มึงไม่รอดแน่
จะไม่ใจเย็นก่อนไหมคะ
เฮ้ย
เอาแล้วครับ
ก่อน
ยาวลงไป
ขวัญชัยตัวปลอมเขารู้ว่าตัวจริงอยู่ในร่างของม้า
เฮ้ย ไปลูกเอาไป มากลับมา
จบการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้ เฮ้